ชมเปิดหน้าจอช่อง 9 MCOT HD แล้วดูไปพร้อมกับเรา
ค่ะ
ดูความงดงาม ดูความงดงามของจิตใจของแตงโม ย้อนกลับไป
คืออะไรที่ไม่ดีเราจะไม่พูดละ เราพูดอย่างนี้นะ เราขอเก็บสิ่งดีๆ เก็บความทรงจำ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับน้องแตงโมในภาพที่สวยที่สุดค่ะ
ย้อนกลับไปปี 2560 พื้นที่ตรงนี้ห้องส่งอสมทตรงนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
แตงโมมาออกรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บนะฮะกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อืม
ตอนนั้นผมเป็นโปรดิวเซอร์ก็เชิญน้องแตงโมมาข่าวคราวเยอะนะน้องแตงโม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มาเคลียร์คุณผู้ชมนะก็มาเคลียร์กันหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่เราขออนุญาตยกมาให้คุณผู้ชมได้ย้อนได้รับฟังกันก็คือ
เรื่องแม่
เรื่องของคุณแม่
อืม
หลายคนเนี่ยพูดถึงคุณแม่ตลอดตั้งแต่หลังจากออกโหนกระแสว่าเอ๊ะปกติเนี่ยเราจะรู้จักคุณพ่อโส
อ่ะใช
ค่ะ
ถ้าเป็นส่ว่นใหญ่เพราะว่าน้องแตงโมเนี่ยอยากกับคุณพ่อ
อืม อยู่กับคุณพ่อ
ที่มาที่ไปทำไมช่องอื่นใช้คำว่านิดานิดาทำไมช่อง
ค่ะ
9ใช้ภัทรธิดา
ค่ะ
อืม
ยืนยันตามบัตรประชาชนอยู่ว่าน้องแตงโมเนี่ยชื่อจริงคือภัทรธิดา
ค่ะ
ค่ะ
มาใช้ชื่อนิดาเนี่ยเพราะบอกว่าที่ผ่านมาชีวิตเธอเนี่ยอาจจะผูกพันกับคุณพ่อ
ค่ะ
อืม
อยากให้ ความรู้จักให้ความใกล้ชิดกับคุณแม่บ้าง
อืม
เลยใช้นิดาเนี่ยคล้ายๆมาเป็นชื่อนิคเนมอีกชื่อหนึ่ง
อ่า
อ่ะเป็นชื่อสร้อยของคุณแม่เอามาเป็นใช้อ่า
เป็นชื่อสร้อยนะครับแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาเธอก็ไม่ติดเพราะว่าชื่อนิดาเนี่ยตัดมาจากชื่อจริงคุณแม่ทุกคนรู้จักและคุณแม่พระนิดา
ค่ะ อืม ใช่
ก็เลยเอาละอยากในด้วยการสื่อสารในเชิงความผูกพันท่อนนี้คุณผู้ชมลองดูแววตาของน้องแตงโมเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับที่พูดถึงคุณแม่นะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงฮะ
ค่ะ
พี่ยังเรียกชื่อแตงโมได้ไหมคะ
ได้หมดสะดวกแบบไหนได้หมดได้หมดเลยค่ะ
ภัทรธิดาเหรอคะ เห็นบอกว่าหนูเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่ใหม่หมดเลยแม่งงงค่ะตกลงหนูต้องชื่ออะไรแน่คะ
จริงๆแล้วตามบัตรประชาชนก็ยังเป็นภัทรธิดาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคำว่านิดาที่เอามาใช้ในวงการเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากไม่ได้มาจากสินแสหรือว่าดูดวงหรือเช็คดวงตัวเลขอะไร
อ๋อ
ไม่มีเลยนะคะเพราะว่า
แม่ก็ว่าหนูไม่น่าไปทางสายนั้น
หนูเป็นคริสเตียนหนูก็จะไม่ได้เชื่อเรื่องของตัวเลขหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาพของโมกับพ่อเนี่ย ตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงทุกวันนี้ค่อนข้างชัด
ค่ะ
เราก็อยากจะให้คุณแม่มามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นแล้วก็
อื
ให้คนได้เห็น
ม
part ของคุณแม่บ้าง
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอาชื่อคุณแม่จากคำว่าพระนิดาตัดพระออก ให้เหลือนิดาเอามาใช้เป็นชื่อตัวเองให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่วันที่
อื
18 กรกฎาคม
มก็คงได้ความสวยจากคุณแม่มาละสิคะหน้าหนูสวยสวย
ความสวยนี่ไม่ได้แม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่สวยมากจริงๆ
อืม
ความสวย
อืม
แววตา
พี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนนั้นบอกว่าความสวยเนี่ยได้แม่มาหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องคุณกระติก
ค่ะ
นะเรื่องคุณกระติกแล้วก็เรื่องของน้องอีสเตอร์นะฮะที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวของคุณ